ใช่
ก็ก็มีถามค่ะ ถามว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรค่ะก็ปัจจุบันเราก็ก็เป็นเพื่อนกันไม่ไม่ได้แบบมีคุยหรืออะไรกันมากมายเราก็ยังแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ทำงานกันไปเรื่อยๆค่ะเป็นเพื่อนกัน
ก็มีฝากฝังอะไรให้กับตัวพี่เข้มไหมว่าให้ดูแลเรา ดี
โอ้ยไม่ไม่ค่ะก็
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เชิงนั้นอยู่แล้วค่ะก็เราก็คุยปกติคุยเป็นเพื่อนไม่ได้มีอะไรจะต้องมาดูแลกันหรืออะไรขนาดนั้นค่ะ
อย่างความสัมพันธ์ของเราสองคนตอนนี้คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนไหมครับมุกดา
โอ้ไม่มีค่ะก็ความสัมพันธ์ตอนนี้คืออย่างที่บอกคือตั้งแต่แรกอะเราคุยกันเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนจริงๆที่แบบเราทำงานร่วมกันแล้วแบบเราเลยแบบเออมีคือเขาเรียกว่าอะไรโตโตมาจากละครเรื่องเดียวกันมีคนรักมีคนชื่นชอบจากละครเรื่องเดียวกันฉะนั้นเราอะก็เลย
เออ
ทำงานกันอยู่จุดเนี้ยสบายใจแล้วเราคุยกันเป็นเพื่อนเราไม่ได้มีการจีบกันหรืออะไรค่ะวันนี้เราแบบเป็นแบบเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เราเราเคยคิดไหมคะว่าในอนาคตมันอาจจะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมเพราะว่าหลายๆคนอย่างเงี้ยจากกระแสคู่จิ้นหลายๆคู่ก็กลายเป็นคู่จริงไปแล้ว
ไม่ค่ะตอนนี้ตอนนี้ไม่มีค่ะก็ด้วยอย่างที่บอกว่าเราเราคุยกันแค่เพื่อนจริงๆนะตอนนี้
เรากดดันไหมกับการที่แบบว่าแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ให้เราพอสมควร
ก็ถามว่ามีความกดดันไหมก็ก็มีบ้างค่ะก็อยากให้ทุกคนกลับไปรักเราในจุดที่ว่าอะ รักที่ผลงานของเรารักผลงานคู่ที่ออกมาไม่ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดแล้วมุกก็สนิทใจที่สุดกับการที่เป็นเพื่อนกันถามว่ามุกมีคนคุยไหมก็อย่างที่บอกเสมอมาค่ะว่ามุกก็มีคนคุยมุกเป็นคนที่คุยนานอยู่แล้วค่ะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมุกคงแบบบอกให้ทุกคนรู้เองค่ะ